มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ถูกห้ามเข้าฝั่งต้องลอยเคว้งกลางทะเล โควิดระบาดบนเรือสำราญค่ะ สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าเรือสำราญที่ชื่อ Odyssey of the Sea ของบริษัท Royal Caribbean ถูกห้ามไม่ให้เข้าเทียบท่าที่ประเทศกูราเซานะคะ แล้วก็ประเทศอารูบา ทางตอนใต้ของทะเลแคริบเบียนค่ะ หลังจากพบว่ามีลูกเรือและผู้โดยสารรวม ห้าสิบห้า คนติดโควิด สิบเก้า แม้ว่าจะรับ สอง โดสแล้วก็ตาม คำสั่งดังกล่าวทำให้เรือโอดิสซีนะคะ ต้องล่องอยู่กลางทะเล จนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ซึ่งเขาวางแผนจะกลับไปยังฟอร์ตลอเดอร์เดลในรัฐฟลอริดาตามรายงานของสื่อในประเทศกูราเซาค่ะ ซึ่งระบุว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของพวกเขาไม่อนุญาตให้เรือเทียบท่าเนื่องจากอัตราผู้ติดบนเรือสูงเกินไป ขณะที่ดอกเตอร์อิซี นักระบาดวิทยาของกูราเซาเผยว่าเมื่อวานซืนลูกเรือ สิบแปด คนถูกตรวจพบว่าติด เมื่อวานนี้ตรวจพบอีก สามสิบหก ราย และเมื่อเช้านี้ยอดก็เพิ่มเป็น ห้าสิบเอ็ด รายค่ะ ทั้งนี้นะคะ การรายงานเปิดเผยของ Royal Caribbean เรือ Odyssey นะคะ สามารถรองรับผู้โดยสารได้ ห้าพันห้าร้อย คนนะคะ กับลูกเรืออีก หนึ่งพันหกร้อย คน แต่ไม่แน่ชัดว่าในการเดินทางครั้งนี้ เรือมีผู้โดยสารเต็มความจุหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ